ครับวันนี้เราก็จะพาสาวสวยไปบริจาคอาหารหมานะครับเนี่ยนะคนสวย นะคนสวยอยู่ข้างหลังเรานะ มาเร็ว มาเร็วค่ะไปบริจาคอาหารหมากันโอ้โหกางเกงดีๆเธอก็มีทำไมเธอใส่ขาดขาดมาอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
ทำไมเธอใส่กางเกงขาดมา
ใส่ขัดขัดเรียกว่ามันเป็นเด็กแนว
อ๋อ โอเคป่ะเดี๋ยวมันจะเย็นก่อนมาเร็ว
อ่ะลูก
ของกินเต็มมือ
เอาไหม
มาเร็วไม่ไม่ที่พามารถเยอะมา
โอนให้คนเดียวเท่านั้น
เอาค่ะ
ไม่โอนให้ใคร
อ้วนให้ใครคะ
ค่านะ
อ๋อเหรอ
ถ้าแกอยากนะโอนได้นะ
เออเหรอวันนี้ก็จะพานางไปบริจาคอาหารหมานะครับใช่ไหมวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ถ้าแกนะ
<laughs> แล้วโอเคไปนั่ง
จะหอมไฟนานไหม
ชื่นใจยัง
ไม่ไม่อยู่อีกเลยนะ
ชื่นใจชื่นใจสามียังอะคะ
ไปบอกกันวันนี้เราเราจะไปไหนกันคะ
ไอ้ มาหมา
ให้อาหารหมาเนาะ โอเคไป เราก็มาถึงแล้วนะครับ สี่ขากาญจนบุรี ได้รับเสียงต้อนรับอย่าง มหาศาล เราก็บริจาคเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินทางกลับกันละถ้าใครมีโอกาสก็ ก็แวะมาดูมาชม น้องสุนัขนะครับที่พิการใครจิตศรัทธาเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้อ่าใต้โพสต์นี้นะครับใช่ไหมคะ บ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว บ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยส่งจุ๊บด้วย ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักนะครับลานวิ่งเล่นของสุนัขก็โดนน้ำท่วมไปด้วยนะครับ